ทำ
บาลบานตอนนี้นะครับเราเล่นในสองที่นะครับแล้วเราเจอกันเองนะครับ
อะไรเจอเหรอเจอเหรอ
เจอ เฮ้ยไอ้บีบลงตามกูนะอย่าไปลงตามอย่าไปลงไฟโซนนะ
เฮ้ย อย่าไปพูดอย่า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 พูด
ไม่สรุปคือเจอมันเหรอ
เจอ
เจอ
เจอดิ
กากาก
เฮ้ยหรือเราไปจบตอน
เหี้ย
ไม่ไอพี่ไปลงไฟโซนเลยเดี๋ยวกูกะลงอควาไอ้นั่นแหละไอ้เหี้ยมีลงไฟจริงด้วยนั่นน่ะปาคุโกรู้กันอยู่เหี้ย
ท้ายไหมถ้าเราตึงอ่ะ
ลู่มือ
เหี้ย
ลู่มือบ้านเขาไอ้เหี้ยกูบ้านกูน้ำนะไอ้สัตว์
วีเลยก่อนวีเลยก่อนตัวเดียววีตัวเดียววิ
เออกูเป็นกบด้วย
นะครับวินะครับตามมาอีแม่งเยอะนี่ว่ะ
แล้วจะหวดกันเลยหรือว่าเก็บไว้
วิ
ตีท้าย
ตีท้ายดิ
โคโกแตก
เฮ้ยมาที่เลดี้สกินแบบกูมีคนเดียวในแมปด้วยมึงจำไว้
ไม่ คือพันธมิตรโลกนินจาก่อนนะพันธมิตรโจรสลัดอ่ะมึงก็จะเปล่า
เออ
เอาหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเก็บเกาะเอาเกาะมาให้กู
เอาหนึ่ง
ไอ้ชี้กูไม่เล่นกับมึงแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไปเอาไปเอาไปไอ้เหี้ยไม่งงแงเหมือนเด็กเลยสัตว์
แม่งเก็บของมา
อะไรก็กูรูดไวอ่ะไอ้ทำไงอ่ะ
ส่งมาละ
เอาแล้วมึงทิ้งไอ้นี่ทำไมอ่ะ
กูไม่ผิดเลย อะอะไรก็กูทิ้งให้มึงอ่ะ
ไอความเร็วอ่ะ
ยังไม่หมดวิ
ความเร็วกูไม่เอา
ไหนกูไม่ได้ทิ้ง
มันหลอกตัวนึง
กูไม่ได้ทิ้งความเร็วกูไม่มีไอ้บีฟข้างบนนี้มีของไอ้ลำกับไอ้บีฟอะมาเลย
ไอ้ตีกูเอาไปคนละคิวแล้วนะ
เฮ้ยวิอยู่นะครับ
แป๊บนึง
คนละคิวเดี๋ยวสุดท้ายก็แพ้พวกกูนะลำนะกูไก่นะ
เออ
เฮ้ย
เออ มึงจำไว้นะออเทนเลดี้สกินสีม่วงมีแค่กู
เฮ้ยไอ้ลำมันเอากูโทโดอะ
ดาว
ใครเออ
ไอ้
โทโด
นู่นน่ะอยู่ข้างบนเขาอะ
ไอพี่อะ
ไม่ใช่เนี่ยบนเขา
ไอพี่ใช่ไอพี่จริง
ไม่กูอยู่ไฟโซนกูอยู่ไฟโซน
เฮ้ยบนนี้ก็มีเอ้ยไม่ใช่มันอยู่บนเขาอยู่นี่ว่ะ มันเดินอยู่บนเขาไม่งเดินเล่นอย่างกับเป็นตลาดสดเลย
เอ้ยเดี๋ยว ที่กูเล่นไฟโซนรอกูนะ
อยู่นี่
เอ้ยโทโดใครเนี่ยโทโดใครกูจะตีช่วยโทโดที
ดาบีเข้าหลัง โอ้ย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 
ไม่มีใครเล่นโทโดทีมกู บีมีคนตามมาโ
ลำมันไล่อะ
มันวิมันพร้อม
ทโดตามมาโทโดกี่ตามมา
มันไล่
วิเอาเกาะวะ
ดาบีมา
ไปนึงกูหนีอยู่
มันจะแตกแล้ว
อิริชิมะไล่กูมาว่ะ
ดาบีก่อแตก
โทโดหนีโทโดหนีโทโดหนีไปไฟโซนพี่ฝากเก็บ
เรามานี่ เรามานี่เรามานี่เรามานี่เรามาเรามา
ไอ้บีฟไอ้บีฟ มันเจ็บแล้ว
เออทำไมกูโดนอ่ะ
อยู่ไหนพี่
หน้ากู
มันซ้ำกูมันซ้ำกูโดนมันซ้ำกู
ฮัม
ปั๊บ
ไหนวะ
ไอ้บีฟหนีบีฟกู
คืนยัง
ขวาวิ
ชุบแล้ว
ฮิวก่อนฮิวก่อน
วิขวา
แล้วกูชุบอย่างหน้าด้านนะเฮียกูยืนชุบเลย
มา 89
มันซัดกระตี้อื่นอยู่จะถอยปะ
อุ้ยไอ้นี่พี่ป่ะน่ะอยู่ข้างๆไฟโซนอ่ะ ไอพี่ป่ะน่ะไอพี่จริงกันเนี่ย
กู
ไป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 
อยู่กูน้องดาบีอยู่
กูอยู่บนเขากูอยู่บนเขาไฟโซน
เอา เอาหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยโทโดมันไป finish ใครอ่ะ
ไปไหนวะไอ้วี่เมื่อกี้มันมีตัวนึงอ่ะ มันล้มแล้ว
ไอ้เหี้ยบาคุโกใครเนี่ยไอ้สัตว์
ทีมกูไม่มีบาคุโกทีมกูมีไอบีฟไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงใส่เสื้อไอ้เนี้ยเสื้อพละไปพี่
ไอ้เหี้ย นี่กูนี่กูเออนี่กู
อ๋อโอเคนี่กูนี่
พันธมิตรไอ้เหี้ยรับระวังมูนาฟิกุลนะระวังมูนาฟิกุลนี้
ไอ้วี่ตัวนึงหาย
เฮ้ยเราแยกกันก่อนเดี๋ยวเราไปเจอที่หลังน้อง
ใคร
เฮ้ยไอพี่
ป่ะ
มันตีกู
ไปฝั่งขวาเลยเดี๋ยวพวกกูไปฝั่งซ้าย
เฮ้ยวี่อยู่นะฮัม
จะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ล้ำไอ้ล้ำแดกยาทั้งทีมให้กูหน่อยล้ำ
แต่เหี้ยแล้วคนละทีมไอ้สัตว์
วี่ช่วยหน่อยจะตาย
เออวิ่งอยู่
ไอ้มียาปะไอ้เหี้ย
อยู่นะฮัมอยู่นะฮัมเจ็บเจ็บจัดเลยเจ็บจัด
เฮ้ยไอ้ฮัมเอ้ยไม่ใช่ไอ้ลำของเต็มเลยในเนี่ย
ดาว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 
เฮ้ยเจอคน
บิงทำเหี้ยมึงเลือดรถอ่ะ
เจอบาคุโก
เอาไหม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 รอกู
เฮ้ยมึงมานี่มากูเดี๋ยวกูกระทืบให้ เฮ้ยทีมมึงมีใครเรียกออกไหมวะไอ้กบใครอ่ะไอ้นี่วีปะเนี่ย
โทโดดิ
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โทโด
ไม่ใช่พี่
อยู่
มาเร็วมาเร็วมาสู้เอาไม้กับกู
ไป ตัดให้ไอ้บีวิ่ง
อย่าวะพี่
เออ ยาเหรอมีแต่โล่อะเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยกูดาวอ่ะ
ไอ้เหี้ยคงไม่ได้เจอกันก่อนอ่ะลำมีคนใช้มือ
ไอ้ชี้ชุบกวน
มึงเลย
ดาวดาวดาว
ชี้มันไม่ได้กูแอะ
ตรงไหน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 
แป๊บนึง
ไอ้เอาไอ้เนี่ยโดมน้ำเงินกูตายละไอ้เหี้ย
กู
รอไอ้บีบลุกไอ้บีบลุกเอง
เฮ้ยพวก
ไอ้บีบไอ้ ชิบหายแล้วไอ้บีบโดน
สองดาวสอง
เฮ้ยเอาไม้ป่ะเอาไม้ป่ะเอาไม้ตีใคร
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมมัน
อ๋อไม่มีแต่กบตีกูกบตีกูกบไอ้ชี้
โอ้
กูตีเอาไม้อะ
เอามาโดนตีดาวเลย
มึงเห็นกบว่ากบคันอยู่ไอ้ชี้
เอาไหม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 ใครอยู่ไอ้วีหลังหลังหลังวีหลังเออนั่นแหละ
อย่า
ไอ้วีหลังเข้าวี มอเตอร์เลดี้ไม่ใช่กูไอ้นั่นอะไม่ใช่กู
เจ็บ
ไอ้
เจ็บ
กินเหมือนกูเลยสัตว์
พี่เจ็บ ไปไหนแล้ววะ
น่าเห็นกบคานอยู่ว่าไอ้ไอ้ชี้
ด้านบนลงมาแล้วพี่
ไอ้เซอร์เทเลดี้นะไม่ใช่กูนะ
พี่ใครเอาใครเลย
ชี้ไปเก็บการ์ดชี้ไปเก็บการ์ดชี้ไปเก็บการ์ดไอ้นายฮัมไอ้ฮัมไอ้ฮัมไม่ได้กู
เฮ้ยถ้ากู ไอ้ทำได้กูทำได้กู
อ๋อเอาเด็กพี่เหรอ มันไปไหนแล้ววะ
ไอ้กบไม่ต้องยิงนะกบไม่ต้องยิง
โอ้ย
ต่อต้าผมก็ได้เลย
อันนั้นไม่ใช่กู เฮ้ยมึงถ้ามึงโดนเปิดพาเอาตาเลย
เอ้ยไม่เก่งหรอกไม่เก่งออกจากที่นอนน้อง
ไม่เก่งหนีไม่เก่งหลบไม่เก่งหลบ
เฮ้ยเฮ้ยโทโดใครอะ
เอ้ย ไม่มียาวะไม่มียาวะ
พาเอาตาชี้พาเอาตาเร็วงั้นตาย
มี เอ้ยกูมีหลายอันเลยเอาไปอีกอัน
ที่จะบินหนีจะโดน
ชี้หนีมา
ชี้หนี
เอาได้ไอ้โดนเปิด วิดมันวิดมน104เกาะแตก
ชี้ปั๊มขึ้นไปปั๊มเลือดขึ้นไปบนดอยบนโดมเลย
หนีได้
เฮ้ยมาเต้นที่ตัวนี้ใครเนี่ยมึงบ้าลำ
ไม่ใช่
ไม่กูตายแล้วฆ่าแม่งเลย
มันแอบอ้างว่าเป็น
เออไปแอบอ้างกูกูว่ามีกูคนเดียว
บ้างดังมึงมีแบบชุบป่ะ
มี
เออไปขอดิไอชี้ไอเดี๋ยวไอชี้ไปหามันดิในโดมในโดม
คนที่ไปช่วยคนก่อนก็ได้ตรงนี้ท้ายมือมีคนที่ช่วยอยู่
เออเดี๋ยวรอก่อน
อยู่นะ
ไม่ต้องกูยังไอชี้ไปชี้ไป
วิ่งอยู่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 
ตรงไหนอยู่ตรงไหนมา
ฝั่งขวาของแมป
ตามอยู่ตามอยู่
เอา
เกาะ
เอ้ยได้ชุบมาหนึ่งอัน
เกาะหมดแล้วมันไปไหนแล้ววะพี่เอาเห็นแล้ว
มันจะตายแล้วโอ้ยเฮียกูตีมันจะตายแล้วมันเปิดพัน
ไอ้ดอก
เลือดนะครับ
ไอพี่ดึงเพื่อนเราก่อน
ไอชี้ไปตรงไอ้ดอกไอ้กบไปตรงไอ้ดอกนะ
เอ้ยไอ้ทำมึงไปเก็บเพื่อนมาเดี๋ยวกูชุบ
ไอชี้ขอแค่ชุบอันเดียวชี้เปิดไอ้ดอกให้
มึงไปเก็บเพื่อนมาเดี๋ยวกูดึงเพื่อนไปเก็บเพื่อนมาไปเก็บเพื่อนมา ในเมื่อทำแพ้มาตามเยสเค6คิวไอสัตว์ตอนนี้กูแต้ม70,000แน่
มึงชุบตรงนี้เลยก็ได้ชุบแม่งหลังกล่องเลย
ชุบละ
เพื่อนของเต็มเลย
เฮ้ยเหลือตีเดียวเหลือตีเดียวเหลือตีเดียว
ก็แบ่งกันแบ่งกันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครอยู่ในโดมวะ
เอ้ยใคร
ชี้โดนเหรอ
ใครอยู่ในโดมใครอยู่ในโดมความยังไม่ได้ยิง
เฮ้ยนี่ไอเชือกชมพูไม่ใช่ฮัม
ไอ้ตามกูมาตามกูมาตี
ไอ้เหี้ยกูเกิดมากูจะตายจริง
ตีสุดท้ายอยู่
โอ้อะ
เฮ้ย กูแม่งปามีดโอ้ยอ่า
พี่แจมเลย
เฮ้ยกูโดนแล้วบนว้า ไอ้ชี้ชี้ดึงกูขึ้นเลยดึงเออสวย
ว้ายดู
ไปแล้วตัวใครตัวมันชี้กูขอโทษ
เอาได้เลย
ชี้มึงบินได้ไหมเหรอมึงโกงอ่ะ
มันบินไม่ได้เว้ยมันบินเกาะพื้นไม่ได้เว้ยเสียเปรียบว่ะ
ปั๊มนี้ปั๊มนี้
เดี๋ยว
ไอ้ทีมมีฮิวยกทีม
ปั๊มทีมแป๊บนึงปั๊มทีมอยู่
ไอ้บาคุโกตายแล้วตีสุดท้ายเหลือ2ไอ้สัตว์
อยู่ห้ามอยู่ห้ามอยู่ห้าม
ไปบิ๊บ
ดูหน่อย
ไปกูสู้กันตรงไอ้เนี่ยตรงที่เป็นหอคอยอ่ะ บิ๊บลงมาบิ๊บลงมาบิ๊บลงมาเร็ว
โดนกูสู้อยู่อ่ะ
ดาวดาว
ๆไปขึ้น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 บวกขึ้นบวก
มิเมมิเม
1-1ไอ้สัตว์มาดิ
ไม่เห็นแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
ปั๊มเดี๋ยวกู finish เอง
เอ้ยมึงทำโทโดทีมกูไอ้สัตว์
เฮ้ยรับ
โทโดทีมึงเหรอเอากูยกเลิกกูยกเลิก
ไม่เลิกแล้วไม่เลิกแล้วตีท้ายแล้วมา
มาดิ
นี่ไง
เลยนี่เดโซ
กูไม่มีเกาะเลยไอ้สัตว์
ทนไว้ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เจ็บ ยิงฟรีเลยยิงฟรีวิ เจ็บ แม่งเตะทำฟิวเลย
มันก็แตกแล้ว ไอชี้เอาชี้
เฮ้ย
ไอพี่จะตาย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 
ไปไหนหมดแล้ว
ไอ้ไม่เอาพี่
เอาเตอร์อีโก้
ยิงยิงยิงซ้ำ finish finish เลยซ้ำซ้ำอย่า finish ซ้ำซ้ำ
โอ้ยโย
พี่ก๊อฟแล้วโคดูก็ได้คน
เปิดแล้วก่อนใช่ไหมพี่
ไอ้เหี้ยโทโดกูตาย
ไอ้เหี้ยก็เหลือสองทีไม่เหรอมึงบอกอ่ะ
สองทีที่อะไรกูไล่ตบ
เฮ้ยชุบไปล้ำชุบไปล้
มีคนอยู่ไหน
โอเคกูให้
เฮ้ยมึงเฝ้าศพไปพี่ไว้เฝ้าศพไปพี่ไว้เดี๋ยวมีคนมาชุบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ยเจ๊กูไอ้ฮัมมึงเจอกูมึงแย่งตำแหน่งกูเหรอ
ำบีบซันเลยบีบ
แย่งตำแหน่งค้าไข่ไอ้พี่เหรอ
ชุบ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 
แย่งตำแหน่งค้าไข่ไอ้พี่เหรอ
บีบซันเลย
ไอ้บีไปชุบบีไปชุบกู
เฮ้ยเพื่อนพูดอย่างนี้ก็สวยดิ
ไอ้ชี้เก็บไปเลยชี้เก็บไปเลยอย่าให้มันเก็บชี้เก็บไป เกาะด้วยเกาะเต็มด้วยไอ้ฮิวเต็ม
เฮ้ยมันไม่กูชุบมันไม่กูชุบมันฉลาดมันฉลาด
มึงก็มารู้ไหม
ไปช่วยบีบไอ้ชี้ไปช่วยบีบไป
เฮ้ยห้ามเปิดเอาตาห้ามเปิดห้ามเปิดห้ามเปิดเอาตาห้ามเปิดเอาตา
ไอ้เหี้ยครับ
ไอ้บีบมึงทิ้งชุบเร็วเร็วมึงทิ้งชุบ
ยาบีเดียชาบีเดียลฟูลาลอ
เฮ้ยจะตายตายเลย
ทำตายแล้ว
แม่งกระตุกพอดี
ลำเดี๋ยวกูขอชุบไอ้ฮัมก่อน
อีสานาเอลือชอย
แม่งไม่ให้ตายด้วยขอลุกได้ไหมขอลุกได้ไหมขอลุก ไอวีแม่งเปิดทีมเราก่อนเว้ย
ไอ้ยี่กูว่าโทโดกูไม่รู้จักโทโดใคร
ไอ้เหี้ยเพื่อนครับอยู่เลยเพื่อนกูนอนกองอยู่
ปัดไอ้ทำเข้าวงมาซ้ำ
กู
แม่งไม่ได้เก่งเลยแม่งลุม2-3
กู
ไอ้เหี้ยจริงเหี้ยจริงไอ้เหี้ยแต่ตาหน้าเริ่มเกมมาแม่งเอาตัวอีแพ็คกูก็ตายอ่ะ
ไม่เอากูตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย
อุตส่าห์ปล่อยกันไว้กันแม่ง
เท่าไหร่อ่ะทีมแต้มเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ลำมันดูถูกกูเว้ยเป็นไงล่ะกูชุบไม่หยุดอ่ะ
18,000 18,000 ไอ้เหี้ยวีน่าจะ30,000ไอ้เหี้ยวีน่าจะ30,000กู18,000
กู 30,000
ไอ้ลำเป็นไงมึงดูถูกตัวกูไอ้เหี้ย
กูเว้ยก็จะ 26,000อ่ะ
ไอ้ลำมึงดูถูกตัวกูสุดท้ายใครชุบ
เออชี้กูเชื่อแล้วกูเชื่อแล้วกูยอมรับเลยนะไว้กดอีกรอบมาเดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยว
ไอ้
รอ ready ก่อน
เพิ่ง
เหี้ยกูก็ชุบอ่ะไอ้เหี้ยลงไปชุบเลยอ่ะ
ready
ตอนเนี้ยกูเจอกูใส่จริง
ไม่
ตอนนี้เจอแม่งเอาเลยเปล่าหรือว่าอะไร
แล้วกูหน้าด้านจัดอ่ะไอ้ลำ
เอ้ยเอาเลยก็ได้นะแล้วแบบรอดูกันท้ายเกมอะว่าใครจะชนะ
ไอ้มันต้องทีมเต็มสามเว้ยไอ้
โอ้โห ทีมเต็มละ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 
กูไม่รู้อ่ะโทโดมันก็เปิดกูเหมือนกัน
แต่กูไม่รู้ว่าใครไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้อีกคนนึงใครมึงจะเอาใครมา
ไอชิไงไอชิคือกบไอบีฟคือซีเมนตอนนี้กูคือมาที่
ได้ดิ
เออ support 100ทีเนี้ย
เออมึงบอกกูด้วยดิกูไม่รู้ตอนแรกยังไม่รู้เลยมึงทีมใครอ่ะ
ไม่คือกูรู้ว่าเป็นโทโดว่าเป็นทีมไอวี่แต่กูแบบตีก่อนเลยแบบไม่สนใจแล้วรู้ว่าทีมท้ายแล้วคือกูเอาก่อนเลยไอ้เหี้ยล้ำก็แบบไอ้ล้ำก็แบบเห็น
แม่งเอาไม่เอาทรงเลยเอ้ยกดแล้วเสือห้องแล้วเสือห้องแล้วเฮ้ยเสือห้องแล้ว
ไอ้ล้ำเห็นกูตีใช่ปะไอ้ล้ำมันก็ตีตามเลย
เอ้ยกู search ห้องแล้วกู search ห้องแล้วมึงพูดมากกว่ากู search ห้องแล้ว
กู search แล้วกู search แล้วกู search แล้วเนี่ย
ไอ้มึงแคปรูปทีมมึงส่งอะไรดิ
แต่กูเซิร์งมึงแหละ
ตานี้ไม่มี damage เลยทีมกูไอ้สัส
อ้าวก็เรียกว่าของแท้ไง
ของแท้
แค่ไง
ไอ้เหี้ยแล้วกูเก็บคลิปไว้กูบอกเลยไอ้ลำนั่งดูแล้วขำกากอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเราไม่น่าไปช่วยมันเลยทำถ้ามันจะกวนตีนอย่างเงี้ย
อะไรตอนนี้จะเอาอะไรตั้งแต่ทีมท้ายเปล่าหรือว่าอะไรหรือเจอเอาเลย
เจอเอามึงอะเอามึงตัวเดียวอะ
โอเค
ไอ้ชี้เราไม่ต้อง
สองตัวกูปล่อย
กูเปลี่ยน skin ก่อนนะแม่งจำไม่ได้
ชุบมันนะ เราไม่ต้องชุบมันนะไอ้ลำโดนกระทืบก่อนมันแบบแปลงเป็นไททันยักษ์แล้ว
ฮะ
เปลี่ยนได้ไงวะไอ้หลำยังไม่
มันโดน
search ห้องอย่างเงี้ย
ไอ้ลำทำไมตาตะกี้มึงพาละแต่ว่ากูสั่ง
เอาใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่ไอ้ฮัมกดเอาใหม่เอาใหม่
กดไม่ได้
มันต้องให้หัวแคนเซิล
ไอ้บี้ cancel ก่อน
เพื่อนมา
ไอ้เหี้ยเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวแม่งไม่เจอ
มันเจอแหละแต่ไอ้ลำกลัวมันกุ๊กไง
กูกดละ
เฮีย
แล้วมึงแคปตัว
ไอ้ลำเอามาทำไมเนี่ยตัวเนี้ย
ลำตัวนี้ถ้ามึงปีนกำแพงคือมึงตายนะไม่ได้
มึงโพสต์ตัวทีมมึงส่งมาให้กูหน่อยลม
อะไรนะ
แคปตัวทีมมึงมาดิ
อ้าวกู search ละ
กู search ตั้งนานแล้ว
ไอ้กู ready แล้วกู ready แล้ว
เอ้ยมึงพูดอะไรเนี่ยเอ้ย
อ้าวกู search แล้วเนี่ย
เอออะไรเนี่ยไอ้ลำ
เดี๋ยวกูพาไปกินตีน้อยเลย
เจอเท่า
ผีน้อยอะซุกี้ผีน้อย
ตีน้อย
<laughs> ร้านใหม่ไง
เฮ้ยตีน้อยตีน้อยเปิดข้าวแกงแล้วร้านข้าวแกง
เฮ้ยห้ามเจอแล้วห้ามเจอห้องละ
เดี๋ยวของเราน่าจะเข้าตามไปเดี๋ยวของเราตามไป
ยัง
รอก่อน
ไม่ใช่อ่ะไอ้เหี้ย
กลัวบักเพราะไอ้ลำแม่งออกเข้าออกเข้า
มึงลงแล้วใช่ปะ
บางว่าไอ้ลำเปลี่ยนตัวอยู่ได้
ยัง
เออกดเริ่มแล้วก็ cancel กดเริ่มแล้ว cancel
เกมแม่งไอ้เหี้ยบันเบิ้ลที่กูกดอะ
ลำอย่าร้อง
ไม่มึงอะทำไม
ลำไม่เอา นี่อะไรก็ตาม
เนี่ยได้ละ
โอเคเนี่ยกูเจอละ
เข้าไป
กลัวแม่งลงแล้วมันอะเออแม่งลงแล้วไอ้เหี้ยมันลง map แล้วมันอะ
ยัง
ยัง
เฮ้ยแต่ไม่เจอรอบนี้ไม่เจอรอบนี้ไม่เจอ
ยังเหรอ
ไม่
ยังกูยังไม่เกิดเลยไอ้เหี้ย
ทีมมันเท่าไหร่
ก็อยู่คนละห้องเลย
ทีมมันทับเท่าไหร่ของมึงอะ
กูเต็มแล้วกูลงแล้วเนี่ย
ว้าลำเห็นไหมเปลี่ยนตัวอยู่เรื่อย
เพราะไอ้ลำคนเดียว
อ่ะมึงกด retry ไปดิอยากแค้นกว่าไอ้เหี้ยกูกดบ้างอะ
เฮ้ยทำกูว่าตอนนี้โมโมเป็นงานว่ะ
ไม่ตอนนี้เล่นไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวตาหน้าค่อยรวมกัน
มาชี้มาเล่นกับกูดีกว่า
ไม่ลองจูนทีมนี้ก่อนไงว่าเข้ารูเข้ารอยก่อน
เออ ไอชี้มันดึงมันตีนดีอ่ะเอาแม่งเนี่ย
ครับต่อไปพี่
แน่นอนกูตึง แต่ปกติกูเล่นตัวบุกนะเมื่อเช้ากูเพิ่งมาเล่น
อูแล้วซีเมนต์เนี่ยแล้วซีเมนต์ก็ชุบโหดไอ้เหี้ย
ไม่แต่เมื่อกี้มึงล้มไม่พักเลยอะ
ไอ้ลำ
เหี้ย
โอ้โหกูตัว
โคตรภาระไอ้ลำโคตรภาระมีแบบ
อ้วนเลยไอ้เหี้ย
โคตรหาไอ้เหี้ย
มีคลิปอย่างเดียวเลยมีคลิปอย่างเดียวเลยไอ้ลำแบบภาระจุด
เดี๋ยวก็
ไอ้บีบลง
เลย
ไอ้ชี้ดิกูชี้ดิกูชี้ดิกูไอ้เหี้ยเสียงมีอยู่แต่อย่างเงี้ย
แล้วบีบ หาที่ลง เออกูดึงขึ้นไปกูเดินขึ้นไปดึงเลยมันโดนซ้ำอยู่อะ
พี่มันเปิดแล้วเว้ย
เนี่ย ลงไหนอะลงเขาไหม
ตรงนี้ได้นะทำซีเมนต์ปิดทำซีเมนต์ปิดแล้วก็เปิด
เฮ้ยลงเออลง
airdrop อะใครจะเอาอะ
เฮ้ยมันอยู่
โอ้โหเหี้ยเดือดไปไฟโซนไหม
เฮ้ยกูอยู่กูเปิดกล้องอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่เหี้ยคนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟกูเพิ่งลง
ใช่ละ
อ่านะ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 
จะสู้เหรอฮิเอาดิ
นี่ผมเปิด
มึงปิดตรงนี้ดิปิดด้านหน้าเนี่ย
โอ้ยเด็กเฮีย
เด็กเชี่ยปิดเชี่ยเดี๋ยวกูโกรธเอง
<laughs> มึงดูมันปิดดิสักพักของมาอยู่ข้างใน
ไอชี้รอดึงกูแล้วกันนะถ้ากูล้ม
กูหนีก่อน
บีเดี๋ยวมันรูด
ใจหมด
เอาเก็บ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 
เอ้ยขอที่ชุบดิ
โอ้ยอีแรงอีแรง เก็บหมดเก็บหมด
แม่เดียวเอง
ไอ้ล้ำมึงเอาที่ชุบมาให้กู ไอ้เด็กเฮีย
นี่ว่า
อีเด็กเขีย
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวขอปิดคลิปกันแล้วกัน
ไอ้ลำหลังเข้า
จะเล่นด้วยเพื่อน
เฮ้ยไอชี้หลังเข้า